โอ้ฉลามชลครับเก็บเป้าคูลันครับ ยกครับยกที่5ครับ ออกแรงเนี่ยจับแน่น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 เนี่ยดันไว้เดี๋ยดันสู้เขาไว้เดี๋ยออกแรงเร็ว เอาดิโอ้ยเฮ้ยอย่าแกล้งล้มดิเร็ว เร็วออกไปเร็วท่านเร็วออกแรงตาเร็วออกแรง เร็ว วันที่22ครับฉลามชลครับ ดันไปดันไปดันไปดันไว้ดันไว้ดันไว้ ดันไว้ ดันไว้ เร็วเอาดิเร็วเร็ว แทงแรงหน่อย แทงแรงหน่อยแทงแรงหน่อย เร็ว เร็วเร็ว เร็วดันไปเร็ว เร็วดิเร็วดิเร็วดิ เร็วดิเร็วดิดันไว้ดันไว้ดันไว้ดันสู้ไว้ เร็วส่งเอวไปเร็ว ดันไว้ดันไว้เร็วดันสู้ไว้ เอาดิยกดิออกยกดิยกไปดิไปดิยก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 ไปยกไปเลยยกไปเลยเร็วดึงดิดึงดิดึงดิเร็วดึงด้วยเร็ว ดึงด้วยเร็วเร็วดันไป เร็ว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 ดันมาดันมาดันสู้ไว้ เร็วออกกันเร็วออกเร็วออกแรงเร็วเร็วส่งเอวไปเอาดิเอาดิเร็ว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 ออกไปดึงด้วยดึงด้วยดึงแต่งยังมาด้วยเร็วเอาดิเอาดิ เอ้ยเร็วๆหน่อยล้มทำไมวะเร็วแกล้งล้มนี่มาเร็ว เร็ว ตาเร็ว เร็ว เบียดไปตาเบียดไปเบียดไปสั่งเดินแล้วเบียดไปเร็วเร็วเร็วออกไปออกไปดันไว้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 เก่งไว้หน้าท้องเก่งไว้เร็ว เร็วเร็ว ดึงด้วยดึงด้วยดึงด้วย เร็วเร็ว เร็วเบียดให้เบิดไปเร็วออกไปเร็ว เร็ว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  เร็ว เร็ว ฝีมือมีแล้วเอาแรงไว้ก่อนแล้วเอาแรงไว้ก่อน เร็ว เร็ว เร็วเร็วมือตกเร็ว เอาดิเอาเร็ว ฝีมือมีอยู่แล้วเร็ว เร็วเอาแรงไว้ก่อนเร็วแรงไว้ก่อนแรงไว้ก่อนเร็ว เร็วดันไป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  เร็ว เร็ว เร็วเร็ว เร็ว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 ออกเร็ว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 เร็ว เร็ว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 ลุกเร็ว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 เร็ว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  เร็วเร็ว เร็วเร็วตาเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ดึงไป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 ดันไปดันไปดันสู้ไว้ดันสู้ไว้ดันสู้ไว้ พี่เอาข้างมั่งเร็ว เร็ว เร็วเก่งไหมเสียบเร็วอย่าทีเดียวดิอย่าทีเดียวดิเร็วเร็ว อย่าทีเดียวแทงแทงแล้วดึงมั่งเร็ว เร็ว ดันไว้ดันไว้เอาดิเอาดิเอาเร็ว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  ลุกเร็วเฮ้ยเป้าลุกเร็วหน่อยดิเป้าลุกเร็วหน่อยดิ
นักมวยนั่งทับอยู่
เร็วดิ เร็ว เสียบไปเสียบไปเสียบไปเร็วเก่งไหมเอาดิเร็ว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  เร็ว เร็ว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 นาทีเดียวเร็ว เร็วเร็วมันสู้เข่าแล้วเว้ยโอ้เทรนเนอร์มันสู้เข่าแล้วเว้ยเร็ว อย่าไปยอมตายอย่าไปยอมมันอย่าไปยอมมัน ละเสียบไปเสียบไปเสียบไป เร็วเร็วเร็วยืนดียืนดีดึงมั่ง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 เร็ว เร็ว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  เร็ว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 ตาเร็ว เร็ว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 เอาดิเอาดิเอาเร็วเร็วเอาดิเสียบดิเสียบดิ เสียบดิเขาต่อยเลยเสียบเลยเร็ว เร็วเร่งแล้วตาเร็วเร่งเร็วตาเร็วเร็วเร็ว เร็วตาเร็วเร็วตาเร็วเร่งเร็วเร่งเร็ว เร่งเร็ว เร่งเร็ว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 เด้งตีเร็วเร็วเร่งเร็วเร่งเร็วเร่งเร็ว เร่งเร็วเร่งเร็ว เร็วดิเร็วดิเร็วดิเด้งเลยเด้งเลยเด้งเลยเด้งตีเลยเด้งตีเลยเร็วเด้งตีไปเด้งตีไป เร็ว เด้งตีไปดิคีบคอเร็ว คีบเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็ว10 ทีก่อน10 ทีก่อนเฮ้ย เป้าเอา10 ทีก่อน กำลังหมดดิกำลังได้เร็วดิเป้าอย่าหมดดิเร็ว
มืออย่าสั่นดิ
10 ทีเร็วเร็ว
มืออย่าสั่นถ่ายกล้องเร็ว
เร็ว 10 ทีเร็ว เร็ว เร็วขวาเลยขวาเลยขวาเลย ขวาเลย เร็ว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  เร็ว หมดยังหมดยัง เร็ว หายใจลึก เดี๋ยวนวดให้นวดเดี๋ยวนวดให้เดี๋ยวนวดให้
นวดเทรนเนอร์เหรอ
หายใจลึก แข็งใจ แข็งใจแหละแข็งใจแข็งใจ ชนะมันต้องแข็งใจ
นี่คุณล้อเป้าเป็นไงไหมครับเหนื่อยไหมครับ
โหยนวดกันมาหายใจลึก กินกล้วยกินกล้วยเดี๋ยวไม่มีแรงจับเวลา
นี่ครับเดี๋ยวไม่มีแรงจับนะครับนี่เขาแอบไปกินกล้วยมานะครับนี่
ใจลึกมันก็หายเมื่อยแล้วกินน้ำ พอไปสวนเขา
นี่ครับฉลามชลนะครับ ร่างกายพร้อมนะครับ วันที่22นี้นะครับ12 ธันวา ฉลามชล
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยดิยิ้มหน่อยดิโอ้โห ได้นะ
อังคารครับ
เมื่อยก็ เนี่ยลูกนี่มันศิษนาเข้าใจบ่
หันมายิ้มยิ้มยิ้ม
เนี่ยลูกแข็งใจแหละ
ยิ้มให้กล้องหน่อยดิ
เว้ย ลูกนี้มันแข็งใจนี่ชนะเขา
นี่นะครับโหฉลามชลนะครับ ตัวแรกนะครับตัวแรกเข็มขัดคนแรกของผมนะครับ <laughs> ขอหน่อยครับ <laughs> นะครับมือนวดนะครับ ได้แชมป์ไม่ได้แชมป์นะครับก็ ทุกคนมีส่วนร่วมหมดนะครับนี่นะครับโดยเฉพาะคนนี้นะครับวิ่งรถเหนื่อยๆมาทำมาหากินก็มาช่วยล่อเป้านะครับ เงินดวงเงินเดือนก็ไม่เอานะครับนี่ แค่นักมวยได้แชมป์ก็ดีใจครับคนนี้ ทำมาแต่รุ่นผมครับ <laughs> สวัสดีครับ
จอมโวโมครับ
นี่ครับทำมาแต่จอมโวครับ
จอมโวสอครับมันแก้ครับโมไปเลยครับ
ไปเอาน้องเลยเร็ว
เดี๋ยวยังยิ้ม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 สมาร์ทเลยยิ้มเลยยิ้มหวานเลย ยิ้มหวาน
ร้องไห้ ยิ้มไว้ ไปมึงร้องใจมึงยิ้มตลอดไอ้แก๊งยิ้มสอง มึงร้องอะไรกูให้มึงยิ้มเมื่อนั้นแหละ
บรรยากาศ ปั๊มเสร็จแล้วก็เบิ้ลเป้ากันครับ ข้างละ50ปั๊มเสร็จก็เบิ้ลเป้าครับก่อนเล่นการบริหาร นะครับ เด้ หายใจลึกกัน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  แข็งใจต้าแข็งใจแข็งใจแข็งใจเด้ บรรยากาศ ฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ แข็งใจต้าแข็งใจดีร่างกายดีแล้วร่างกายเริ่มดีแล้วร่างกายเริ่มดีแล้ว ร่างกายเริ่มดีแล้วดี ดีร่างกายเริ่มดีแล้วดีดีดี นี่หายใจนวดอัด หายใจลึก หายใจลึกหายใจลึก หายใจลึกหายใจลึก
มีขาเดียวแล้วก็
ต้องเอาให้ได้ นี่ครับฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ
ขอบพระคุณมากๆครับที่ใช้บริการและติดตาม Tingtour แวนมวยไทย หรือทิ้งทัวร์เที่ยวทั่วไทย ครับกับขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ